เอาครับกลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมเองครับผมนะโดครับ แล้วก็ในวันนี้เขาก็เป็นคลิปแมปวันลอยกระทงวันที่ เอ้ยไม่ใช่วันที่สี่ อี พี ที่สองแล้วนะครับ ถึงมันจะเลยวันลอยกระทงมาแล้วก็เถอะแต่มันก็ยังมีนะครับแบบบางแมปที่เขาจัดล้าหลังก็คือแบบคือวันลอยกระทงมันตรงกับวันที่สิบเก้าใช่ไหมใช่มันตรงแต่ที่สิบปีนี้นะครับ ปีนี้ตรงกับวันที่สิบเก้าคือบางแมปอะอย่างเช่นจุดพักสมองเนี่ยที่ผมบอกไม่จัดในคลิปอะเขาก็ไปจัดวันที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมตื่นมาเช้าวันที่สิบก็เห็นเลยอะ ครับก็หลายแมปเลยตอนแรกคือวันที่สิบเก้าไม่จัดครับแล้วคือเลยวันลอยกระทงวันที่สิบเก้าไปแล้วก็จัดเป็นแถวเลยนะฮะไม่รู้ว่าคนสร้างเขาลืมหรืออะไรไม่รู้นะครับแล้วตรงนั้นเขาหว่านกันเชียวไว้ตรงระเบียงเอาหายไปแล้ว โอเคครับพูดมากเสียเวลาแล้วไปดูกันดีกว่านะครับอันนี้ก็อยู่ในแมปมหาลัยมหาลักนะครับแมปเจ้าเก่าแมปเดิมนะครับใน ถ้าใครจำแมปนี้ได้ก็เป็นแมปที่ผมรีวิว วันสงกรานต์นะครับแล้วผมจะแปะ ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับคลิปวันสงกรานต์เออมันมีอีกแมปหนึ่งที่ผมจะอยากพาไปแต่ผมไปไม่ได้คือแมปจุดพักสมองนั่นแหละคือผมไปเล่นในคอมมาคือมันสวยมากเลยแต่มือถือผมมันคือแบบ โคตรของโคตรแหลกเลยครับผม <laughs> แหลกแหลกมาก คือแบบแค่ผมเล่นในมือถือก็คือแบบมันดูสวยมากนะแบบมีสีมีอะไร มันสวยมากแต่พอผมไปเล่นในคอมก็แบบคอมผมรับไหวนะแต่ในมือถือนี่คือแบบ ไม่ไหวอะขนาดผมแบบเปิดไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะอ่าว่า ผมไม่รู้มันอ่านว่าอะไรนะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่ผมขยับขยับอยู่ตรงเนี้ยใช่อะคือผมปรับการมองเห็นคือเอาง่ายคือคือกราฟิกของภาพหรือการมองเห็นเนี่ยขนาดผมปรับต่ำสุดนี่คือแบบ มันยังแหลกอะครับผม เออเป็นเพื่อนผมมาเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยว โอเคเรารีบรีวิวก่อนนะครับเดี๋ยวผมเพื่อนผมจะสงสัยว่าผมทำอะไรอยู่ มันจะแหลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าเขาอัปเดตมาตอนแรกผมไม่แหลก อ้าวเพื่อนเพื่อนมาเพื่อนมา เดี๋ยวก่อน อ๋อ แมปบั๊ก ผมเดินผมมันแปลกๆโอเคผมจะทนรีวิวให้ท่านผู้ชมดูอย่างนี้นะโอเคเดินไปครับ ตรงนี้จะเป็นโซนวันลอยกระทงผมไม่รู้ว่าเพลงติดลิขสิทธิ์ไหมแต่ไม่น่าติดหรอกผมว่านะไม่น่าติด แต่ผมขอเบาเสียงหน่อยดีกว่าตรงนี้เป็นกระทงนะครับผมนะ นี่เป็นกระทง ก็เออง่ายๆคือมันมีคือทั้งแมปมันมีอยู่แบบ น้อยมากเลยอ่ะ อันนี้มีกระทงให้เราเลือกหลายแบบเลยแต่ผมจะขออ่านก่อนนะมันจะมีแบบกระทงดาวเรืองกระทงน้ำแข็งกระทงกะลากระทงใบตอง กระทงกลีบบัวไม่มีกระทงขนมปังเหรอ จะเอาให้ปลากินอ่ะสงสารปลาเผื่อปลาหิว <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะเอาเป็นอันไหนมันถูกที่สุดอ่ะ ตังค์ผมก็เยอะด้วยแหละจริงๆเจ็ดหมื่นกว่าเอาเป็น กระทงน้ำแข็งแล้วกันอ่ะ คลิกไปครับผมนะ โอเค ผมเดินมันบ้างคือแบบผมจะหมุนจอแบบ ผมว่าคนเล่นมือถือต้องเคยเป็นอะคือแบบกดเดินหน้าปุ๊บแหงนขึ้นฟ้าอย่างเงี้ย กดถอยแบบก้มลงพื้นอย่างเงี้ยแล้วผมจะทนไปครับผมไม่อยากออกเข้าใหม่ ทนเดินไปผมจะเดินไปแบบเทียนิดเทียนิดอย่างนี้คือเขาลอยแล้วใช่ไหม ดูตอนเขาลอยหน่อย เอาลงไปยืนเอานั่งข้างเขาเฉยเลยโอ้แมปมันบั๊กไม่ใช่แมปมันบั๊กคือตัวผมมันบั๊ก เดี๋ยวผมขออนุญาตออกเกมเข้าใหม่ก่อนนะครับผมทนไม่ไหวแล้ว <laughs> โอเคครับผมได้ทำการดีเกมแล้วนะครับก็คือ แมปมันบั๊กนั่นเอง <laughs> ไม่รู้บั๊กทำไมตอนทำคลิปเนี่ยตอนผมเล่นตั้งนานนี้ไม่ยอมบั๊กอ่ะหายใช่ไหม โอเคครับผมหายแล้ว โอเคผมมีความสุขแหละได้ได้รีวิวแบบดีๆนะฮะแต่ผมว่าแมปนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากครับใครที่ไม่ได้เข้ามาเล่นนานเอาง่ายๆคือส่วนจัดงานมันมีแค่แบบนู้นอย่างเดียวเลยครับตรงที่เหลือคือไม่มีอะไรเลยครับที่เหลือก็เหมือนเดิมทุกอย่างฮะ เพิ่มมาแค่มีเพลงแล้วก็ติดหลอดไฟ อี ดี เอ็ม หลอดไฟสีกากสีพวกนี้นะฮะทำให้เกมผมแหลกนั่นเองใช่ไม่ใช่เกมผมแหลกดิมือถือผมแหลกนั่นเองใช่ แหลกแบบขั้นรุนแรงด้วยนะครับผม โอเคผมจะไป ไหนก็มาแบบนี้เราต้องลอยกระทงหน่อยนะครับ ใช่ถึงมันจะเลยมาแล้วก็เหอะก็ลอยๆไปเถอะนะฮะ นี่คือโอ้โหมีกระทงคนอื่นคือเขาแบบลอยน้ำกันด้วยก็ทำไมคนนั้นเขา คือต้องลอยต้องเอาหน้าหันไปทางน้ำ ไปทางน้ำไม่ใช่เหรอทำไม <laughs> เขาหันกับเออช่างมันช่างมัน โอเคเดี๋ยวผมจะ ลอยเลยแล้วกันนะครับหยิบมาเสียตังค์สองรอบ ช่างมันฮะอันละสามสิบรอบเอ้ยอันละสามสิบบาทไม่ใช่สามสิบรอบสิ คลิก คลิกไม่ติด คลิกไม่ติดอ่าอ่าติดแล้ว ผมกลัวแบบอะไรมันดีเลยใช่ไหมผมคลิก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 ไปเรื่อยอย่างเงี้ยเผลอๆตังค์ลดทีละสามสิบบาทรัวๆอย่างเงี้ยจนเหลือแบบเหลือบาทเดียวอย่างงี้ โอเคเดี๋ยวผมจะมาลอยกระทงตรงนี้แล้วกันนะครับนะโอเคถือกระทงใช่ไหมอ่า อ่ะก้ม ทำไมมันไม่ลอย เอา ถืออยู่ในมือออกไปสิ ก็ทำไมของคนอื่นเขาลอยได้อะทำไมผมลอยไม่ได้ เอา ทำยังไงอะ ยังไงดี ลงไป ไม่ของผมมันไม่ลอยอะ ยังอยู่ในมืออยู่เลย อะตัวผมนั่งเองอีกเอา อยู่วางไป มันไม่ได้แฮะแล้วทำไมของคนอื่นคือเขาแบบมันลอยเต็มน้ำเลยทำไมผมผมลอยไม่ได้อะช่างมันเอาตัวเองเนี่ยลอยลงน้ำไป <laughs> อย่างน้อยถือก็นี่อะลอยลงไป ลอย มันไม่ได้ลอยอะไรผมว่าดำน้ำอะไร ไม่ได้อะทำไมมันไม่ได้ทำไมของคนอื่นเขาแบบ เนี่ยเขาลอยแบบลอยกันได้อะหรือว่าต้องเป็นกระทงแบบอื่นอะแบบผมใช้ไม่ได้เหรออย่างเงี้ย หรือว่าแบบของผมใช้ไม่ได้นี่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 เดี๋ยว เนี่ยคนนี้ก็กระทงอันนี้ก็แบบเป็นของอันเดียวกับผมว่าทำไมเขาลอยได้ทำไมผมลอยไม่ได้อะ โลกนี้ช่างไม่ยุติธรรมนะฮะ ทำไมมันลอยไม่ได้ โดดเข้าไปโหแหลกมากเลย ผมต้องเล่นคอมแล้วแหละแล้วในคอมผมไม่มีโปรแกรมอัดด้วยไง อ่ะ โลกนี้ช่างไม่ยุติธรรมนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เอามาอีกอันหนึ่ง เอาเปลี่ยนอันบ้างอ่ะอันนี้ เผลอๆแบบ อะไรอะแบบตังผมตังแบบซื้ออันที่ถูกที่สุดไงมันไม่ลอยอย่างเงี้ยผมคลิกไม่ติดอีกแล้วโอเคหรือว่าต้องลอยฝั่งนู้นหรือเปล่าไม่แน่ไม่แน่ ไม่รู้มันเกี่ยวกันหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองฝั่งนี้บ้าง อ่ะเปลี่ยนกระทงมาด้วยมันทำไมหันหน้า มันคงลอยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ย อ่ะ ลอยน้ำลอยไป มันก็ไม่ติดทำไมมัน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 ลอยไม่ได้อ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะมันพวกนี้ไม่ยุติธรรมลอยไม่ได้โอ้ เอาเป็นว่าเสียตังค์ฟรีครับร้อยหนึ่ง <laughs> แต่ผมไม่รู้ว่าแถวนู้นจะมีอะไรไหมแต่ผมว่าไม่น่ามีอะไรหรอกเพราะว่าผมไปสำรวจมาก็นิดนึงเฮ้ยเดี๋ยวครูคนนี้หน่อยเขาลอยได้ไหม อ้าวเอาตัวเองลอยไปด้วยเลยลอยตามน้ำไปนะครับ <laughs> เอาเป็นว่า หาที่ปิดคลิปก่อนผมว่าหาที่ปิดคลิปเลยดีกว่า ปิดคลิปตรงไหนดีเอาเป็นตรงนี้กันนะครับโอเค เราจะปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับเพราะว่ากระทงผมลอยไม่ได้ครับซื้อมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาตัวเองลอยน้ำไปอย่างดีกว่านะ <laughs> โอเคครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ ครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแหล่งทำเงินให้ผมด้วยนะครับส่วนแมปจุดพักสมองที่ผมอยากกินรีวิวแต่รีวิวไม่ได้ก็ผมจะให้เพื่อนๆไปสำรวจกันเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แมปจุดพักสมองเอาไว้ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็แมปนี้ด้วยเหมือนกันถ้าเพื่อนๆอยากมาเอาตัวเองลอยน้ำไปนะครับกระทงลอยไม่ได้นะครับเอาตัวเองลอยน้ำแทนนะครับ <laughs> ถ้าใครอยากลอยน้ำตามกระทงไปก็ผมจะทิ้งลิงก์แมปนี้ไว้ใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้กันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม